สองสาม
สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาเล่นพิสูจน์กลิ่น มึงรู้ไหมว่าเล่นยังไง
กูรู้
รู้
กูไม่รู้
นี่แหละอย่างที่มึงเห็นน่ะ เอาไงดีกำแบใครเริ่มก่อน
กำแบ
มา กำแบใครเริ่มก่อน
กำแบนี่มันทำไงวะ
กำอย่างนี้แบอย่างนี้
อ๋อกำอย่างนี้
นี่น้ำขาวเอานะ
กำแบนะ
กำแบ
ไอ้เหี้ย
ก็บอกกำแบไอ้เหี้ย ก็บอกกำแบไอ้สัส
เมื่อกี้คนแรกแล้ว
คนแรก
คนแรก
ชุบยิงชุบ ชุบชิงชุบ
อ่ะสุดท้ายท้ายอีกแล้วอ่ะ
ไม่สุดท้ายตากล้อง
สุดท้ายคือตากล้อง
มึงโดนด้วยตากล้อง
หนึ่งสองสาม
ทีเดียว
ไม่รู้
นั่นแน่ มีนี่นะน้ำจิ้มไก่น้ำปลาอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
แอก
โอ้ย
น้ำหอมแล้วกัน
ไอ้เนี้ย
หมูกู
เต้าหู้ยี้ น้ำส้มสายชู
น้ำมะนาว
ปลาร้ากะปิ
แล้วก็ถ้วยกินได้เหมือนกันนี่
เลือกเลยมึงเอาไหนชี้
สลับแล้วเหรอ
ยังนั่นเอง
โอ้ย
เลือกเลยอันไหน เลือก
อันนี้แล้วกันเฮียกูชี้อะไรของกู
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
กูชี้อะไรของกูอ่ะกูชี้อะไรของกูวะ
สวยสวย
เฮ้ยว่ามึงสลับเหรอไอ้สัส
สลับไปแล้วสลับไปแล้ว
ไม่ใช่อยากกูชี้พวกแล้วพวกมึงขยับ
สลับแล้วสลับแล้วไว้ใจได้ ไม่เชื่อผมเหรอ
รักเพื่อแค่ไหนเทเพื่อแค่นั้น
ชื่ออะไรวะ
ดม
เฮ้ยดม
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์น้ำปลาไอ้เหี้ย
ปตาปตาปตา
น้ำปลาใช่ไหม
เนียมเลยนะ
ใหญ่
โอ้ มีน้ำเปล่าไหม
กูหลบเลย
มีน้ำเปล่าไหม ไม่มีเหรอ คืออะไร
เอา
แสบคอบอกเลยแสบคอทั้งวัน
เอาชน
คำไป นี่ว่าเราดีๆแล้วกัน ทุกคนอย่าไปคุยกับมัน
เหี้ย
ทุกคนอย่าไปคุยกับมัน
พอไอ้เหี้ยได้เลยไอ้สัตว์มันไม่ออก
ครับ
เอาไอ้เหี้ยน้ำเปล่าอะไรสัตว์ โอ้ยฮะอัพ ไม่มีอะไรมากครับคลิปลุกอยู่ น้ำเปล่าไอ้เหี้ยเร็วๆคลิปลุกอยู่ครับ ไม่เป็นไร นิ่งๆก็
กินก็อะไรนะ ทุกคนจะไปคุยกับมันทุกคนจะไปคุยกับมัน
โอ้ เอามาได้ไหม กลิ่นที่คุ้นเคยอ่ะก็คือมันก็เค็มๆอ่ะคุ้นเคยดี
ผ่าไม่ถึง
มึงอย่าเลื่อนนะไอ้สัส
เต้าหู้ยังไม่ได้แกะ
พอไหม
ครับนะ
เฮ้ย
ไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้
กูจะดมกลิ่นแล้วนะ
อ่ะ เรียก
อันนึงกูขอ
ขอพร
ใช้จิตสัมผัสกัน เอาละ
ยัง
เปิดได้เลยไหมเนี่ย
เดี๋ยวเทก่อนเทก่อน
มีดมก่อนเปล่า
ไหน กูว่ากูเรียบร้อยแล้ว
มีดมก่อนไหมถาม
ไม่
ไม่ดม
ไม่ดมเอาให้เปิดเราเปิดทีเดียว ไอ้ดมดีกว่าแต่มึงเอากะปิให้กูไปเลยเฮีย
มึงเลือกเองอะเนี่ย
เออ
ก่อนได้ไหม
ขอป้อนนะขอป้อน
ผสมอะไรบ้างเนี่ย
ไม่ได้ผสม
ไม่มีเลย
ผสมปลาร้าแหม
ปลาร้าอะไรก็หมัก
กินดูเลย โอ้โหแหม
แต่ก็ต้องกิน
แมวกะปิมาอย่างเดียว
อะไรมันไม่ได้ผสมเอาถามย่าดิย่ายังรู้เลย
ลูกเดียวพอ เฮ้ย
เฮ้ยทีมงานรูปหลัง
เปล่าอย่างเงี้ย
เปล่าเปล่า
ฮะ
โอ้
เปล่าไม่เข้าปาก
ไม่หมดเลย
เขาเข้าปากกันหมดเลย อันนี้แบบโดนฟันแล้วก็อม
เลยรูดเลยรูด
เข้าปากแล้วอมแป๊บนึง
เคี้ยวหน่อยเคี้ยวหน่อย
เดี๋ยว ทีมงานรูปหลังเนมทีมงานรูปหลัง
ทำไมดวงกูสมพงษ์กับกะปิวะไอ้เหี้ย
อีกจานนึง
ปิดเอา
จาน
ปิด
เฮ้ยพี่โอ เอ้ยลืมลุกแล้วหน่อย
นี่กี่นิ้ว กี่นิ้ว
ฮะ
กี่นิ้ว
หนึ่ง
ฮ่า
10 สัตว์ มึงไม่เห็นแล้ว10ไหม10ไหมโกงอยู่ป่ะนี่กี่นิ้ว
โก
ฮะนี่กี่นิ้ว
ห้า
ไอ้เหี้ยดาวถูกแก
เออถูกไหวเหี้ยห้านิ้ว5 นิ้วจริง
เห็นเลยโอ้โห
เห็นแล้ว เอาไหม
ให้หูฟังเลย
แบบนึง
โอ้โห แล้วทำไมของกูแน่นพิเศษวะ
เอา วางแรงกันรีบเดี๋ยวเอาเรียบ โอเค
เฮ้ย เสียงเหี้ยอะไรปืด ว่าไม่ใช่แล้วมันไม่มีอะไรปืดนะ
มันเยอะไปแล้วมันจะกิน
กระโดด
มันจะกินเหรอ
เฮ้ย
น้ำจะกินเหรอ
เฮ้ย
เชี่ยหกกับกูเลย
เฮ้ย เฮ้ย ใช่ตลบหลังกูเนาะ
ดม
จะโดนไงวะนี่
เอาหนึ่ง
แม่งกู
นี่
อะดม
กลิ่นเหี้ยอะไรปะ
พร้อมยัง
พร้อมยัง
อ่ะ มันก็สดเลย
คนที่หลังเราต้องเปิดตาดิโอ้
ถึงจะชอบกินมะนาวนะแต่แม่งก็ โอ้โหเยอะอยู่นะเนี่ย
มึงเทน้ำปลาให้กูไง
ไอ้เหี้ยท้ามันใส่อ่ะ
มึงเทน้ำปลาให้กูอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวหมดหมดหมด
หมดไม่ต้องลีลา
หมดหมด
หมดเลยเหรอ
เออหมดเลย
ก็บอกรักเพื่อนแค่ไหน
เอาแค่ไหนเพื่อนแค่นั้น
กลืนเลยอะนะ
เออแบบพึบเลย
ก็จะกินได้ก็กลืน
บีบจมูกบีบจมูกข้างหนึ่งบีบจมูกข้างหนึ่ง
เอาเลยน้องรัก
น้ำมูกไหลก่อนเลยน้ำลายแตกเลยกู
จิตคอเลยอ่ะ
เออเยี่ยมแสบแน่มันต้องแสบอ่ะ
เสียวคอเลย
แสบเลยอ่ะ สู้ก็อ่านนิดนึง
เออจ้าจ้า
อึบอึบเอ้ยอึบ
แล้วอ้วกกันสามคนอะ
เปรี้ยวไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
เปรี้ยวอีบ่ายเลย
ไหล
รู้สึกไงรู้สึกไงรู้สึกไง
รู้สึกเสียงหล่อขึ้นมา
อ่ะเลือก
อ๋อ เลือก อ้าว
โอเค
โอเค นี่คือของทั้งหมดนะ เขาเลือก
ไปจัดดิแนว
เดี๋ยวน้องรัก
ดมไหมหรือว่าจะทีเดียวเลย
เอาดมก่อนดิดมก่อนดิ
เฮ้ยมันปัด
อันแน่มีลงมีเหลี่ยมมะเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไร
เราหูยี ไม่ต้องดมหรอกกูรู้เลย
ทำไมมึงรู้อ่ะ
เสียงเปิด กำลังเทอันแน่
เพียโด
เอากี่ตอน
อับดุลเลย
เทอะไรเขาตกจากถ้วย
เอาแค่ลูกเดียวพอได้เนี่ย
เฮ้ยไม่ได้
ได้ลูกเดียว
รักริวที่ไหน
เอาน้ำน้อย
เอาแค่ว่า
เป็นเลือดเลย
คนซวยไม่ตกอยู่ที่กู
เอาน้ำน้อยเอาน้ำน้อย
เนี่ยพอแล้วเนี่ย
มาดิ
น้ำน้อยน้ำน้อย
เดี๋ยว
ฮะ
ดมดิลองดมดิลองดมดิ
เอายังพร้อมยัง
มันก็ได้อยู่นะมันก็แบบ
มาเลยมาเลย
มาเลยนะ
โอเคโอเค
มาเท่าไหร่
โอเคโอเค
ไม่เท่าไหร่นี่ไม่เท่าไหร่
กินโชว์กินโชว์
เอาน้ำอีกสักหน่อยมาน้อยไป
โอเคแค่ไหนโอเคแค่นั้น ฉุนอยู่นะเหมือนว่า อะไรสักสาร
มันที่มันใส่นะไอ้น้ำจิ้มสุกี้วากินคล้ายๆใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อก็น่าจะกินได้อยู่แล้วเออ
เย็นตาโฟอะ
กินได้อยู่แล้ว
กินได้ ไป
แหมน้ำ
สองคำเลยสองคำรวดเดียวเลย
เออ
เออ ไม่ได้นะแจกให้หมดนะ
ย้อนมันย้อน
น้ำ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 
เฮ้ย
ย้อนย้อน
แต่ก่อน
หมดงาน เฮ้ย
อ๋อยังเหลือน้ำดีๆให้น้อง
ได้
น้อง
เดี๋ยวเจอกันนู้นแค่นี้แหละเดี๋ยวเจอกัน
นี่แหละ
แล้วพี่ไม่เกี่ยวนะเพราะพี่ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะ
เดี๋ยวเจอกันได้เลย
ช่วยนะพี่ไม่เกี่ยวนะน้องพี่บอกให้แล้ว
เอาไหนอ่ะ
โดนทับกระมังเหรอ
ดัดโดนทักก็มาเอาป่ะ
เดี๋ยวข้าเอง
กูจะอ้วก
พอ
เห็นไหมมันใส่กิ๊กเลยพออยู่ในเนี่ย
ปิดตาปิดตาทำกดต้องปิดตา
ไม่หรอก
ทำกดต้องปิดตา
ไปเอาแค่นี้แหละพอแล้ว
ไม่ปิดตา
ทำกดต้องปิดตา
เลือกเลย
น้องไม่ไรครับน้อง
มาแปลก
น้องไม่ไร
เออปิดอันนี้แล้วก็หันหลังพอ
ไม่ได้
ปิดอันนี้แล้วก็หันหลังพอ
เป็นนี้ด้านหลัง
เออ
ด้านหลัง ถ้ามันจะมาก็อาจจะบอกว่ากูจะถามว่าพร้อมยังเหมือนที่พวกคุณอะไรกันอ่ะ
โอ้
ตามกฎ
เตรียมน้ำให้
ซ้ายพอกัน
ทำถึงที่อ่ะ หันซ้าย
เอาเลือกยังซ้าย ยืนยันนะ
โอ้นานเกินก็แค่กินเนี่ย
เอาเรียก อันไหนเอา
ก็บอกอันซ้าย
นี่ไงซ้าย
ซ้ายนี้ซ้ายฝั่งผม
ไม่มึงไม่เกี่ยวอันนี้ซ้าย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 มึงอ่ะ ซ้ายซ้ายมึงบอกซ้ายเมื่อกี้
ก็มันเอาฝั่งผมเป็นหลักไง
replay มึงบอกซ้าย
ก็ซ้ายไงก็ฝั่งผมเป็นหลักไง
ไม่ได้
เอาไป
อ่า
ซ้ายไม่เขียว
ซ้าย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 คนซ้ายคนสลับ
ซ้ายหันหน้ามาซ้ายนี่ดีกว่า
อ่ะ
จบ
หันหน้ามาซ้ายหันหน้ามาทางฝั่งนะใช่ไหม
ห้ามเปิดด้วยห้ามเปิดก่อนด้วยห้ามเปิดก่อน
มันนานเกินก็แค่หันมาเนี่ยมีให้เลือกแค่สองอันเอง
ให้มันตื่นเต้นหน่อย
โอ้โหต้องตื่นเต้นอะ
เรื่องไหนปิดตาดีกว่าปิดไอ้ได้ปิดตามันด้วย เอาซ้ายไหน ฝั่งไหน
ฝั่งไหนซ้ายไหนซ้ายมึงซ้ายกู ซ้ายมึงหรือซ้ายเร็ว
เอาทางไหนอ่ะ
ซ้าย
หันหน้ามา
เอางี้เนี่ย
หันหน้ามาอ่ะ
จะฆ่ามันหรือไง
หันหน้ามาซ้าย
อันขวา
ขวา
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 เนี่ย
ขวาหลังเหรอหรือว่า
ฝั่งเนี้ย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 
เอาแล้วนะ โอเค เปิดตาครับผม เรียบร้อย อะไรคือพี่เตรียมน้ำมาให้แล้ว
ไอ้เหี้ยเดียวเป็นอะไรกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่ เป็นไงเถื่อนปะ เถื่อน น้ำล้างตีน
ได้ของสุดพิเศษเลยอ่ะพวกพี่จัดให้
ไม่รักไม่ทำนะเนี่ย
ไปอ่ะ
ไม่รักไม่ทำนะเนี่ยน้องรัก เป็นไรอ่ะหน้าเป็นไรอ่ะ
เป็นไงขาวรู้สึกอ่ะ
ขาวแบบ ตอนอมไปปุ๊บเนี่ยขาวเลยอ่ะขาวเหมือนขี้ไก่อ่ะ
มีรู้สึกเม็ดพริกไทย
ไม่มึงบอกคาวเหมือนขี้ไก่มึงเคยกินขี้ไก่ก่อนหน้านี้อีก
คือมันขาวอ่ะขาวแบบตีนขาวเหมือนขาวปลาแบบขาวเนื้อไก่แบบกินเนื้อไก่สดอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ตีนเน่านี่หว่า
เล็บขบด้วย
นี่ตีมนี่
ไหน
เล็บขบไปเหี้ยเนี่ย
มาดู
เล็บขบไปสัตว์เนี่ย
ครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยผมเจอกับผม YIPPIE EP หน้าบ๊ายบาย
รอดูคลิปต่อไปครับมันทำผมเจ็บไปเยอะ
ตัวกูหอมได้สัตว์
เจอกันบ๊ายบายครับผม